มุมของนักการเมืองล่ะคะเป็นยังไงคือเมื่อวานนี้นะคะในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีท่านนายกอะค่ะอ่านคำถามของสื่อมวลชนแล้วมันก็มีประเด็นนี้ที่สื่อมวลชนส่งมาส่งคำถามมามีบอกว่าอะไรนะกระแสพรรคร่วมรัฐบาลโดดเดี่ยวนายก ไม่ไปด้วยกันแล้วอะไรทำนองเนี้ยหรือสื่อไปถามเรื่องว่าคุณอนุทินเป็นแพะรับบาปเรื่องการจัดหาวัคซีนท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ถึงกับตัดพ้อในที่ประชุมครม.ค่ะบอกว่าดูแต่ละคำถามจะให้ตอบยังไง เสร็จแล้วท่านก็บอกว่าเราทุกคนช่วยกันทำงานผมไม่คิดว่าเป็นเวลาของการเล่นการเมืองถ้าท่านจะออกจากผมก็แล้วแต่ผมก็จะทำงานของผมต่อไปผมไม่ทิ้งคุณคุณจะทิ้งผมก็ตามใจ ผมไม่ทิ้งคุณคุณจะทิ้งผมก็ตามใจ แล้วจะทิ้งกันหรือเปล่า ก็เลยไปสอบถามคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะเพราะว่าถูกสื่อจับตามองเรื่องความสัมพันธ์มากที่สุดเลยในบรรดาทุกคนนะคะ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องการบริหารจัดการโควิดอะไรเนี่ยด้วยนะคะคุณอนุทินบอกกับผู้สื่อข่าวสั้นๆค่ะว่าไม่เคยจะคิดทิ้งรัฐบาลและนายก ภูมิใจไทยยังมั่นคงยังเหนียวแน่นอยู่ร่วมรัฐบาลยาวจนครบวาระ อีกท่านหนึ่งจากพรรคภูมิใจไทยนะคะเป็นเลขาธิการพรรคก็คือคุณศักดิ์สยามชิดชอบพ่วงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมด้วยคุณศักดิ์สยามบอกว่าพรรคภูมิใจไทยไม่เคยคิดเรื่องที่จะทิ้งรัฐบาลและนายก ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะพรรคร่วมรัฐบาลสำคัญอย่างประชาธิปัตย์หัวหน้าพรรคคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่า ส่วนตัวเห็นใจท่านนายก เห็นใจเพราะว่าท่านทำงานหนักแบกรับทุกปัญหาไม่ว่าใครต่อให้เป็นผมก็ตามจะทำงานใหญ่ก็ต้องหนักแน่นไม่ซ้ำเติมวิกฤต ผู้สื่อข่าวก็ถามคุณจุรินทร์ต่อนะคะว่าประชาธิปัตย์ยังยืนยันจะอยู่ร่วมรัฐบาลต่อไปไหมคุณจุรินทร์บอกว่าก็เคยตอบเรื่องนี้ไปแล้วไม่จำเป็นจะต้องตอบอะไรอีก ผู้สื่อข่าวเราก็เลยย้อนกลับไปดูนะคะคุณจุรินทร์เคยบอกว่าจะทำหน้าที่จนนาทีสุดท้ายไม่ว่าจะยุบสภาหรือครบวาระ นี่คือท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาลสำคัญสองพรรคนะคะ
ครับก็ balance กันให้เห็นนะฮะในทุกมุมนะฮะในแง่มุมของข่าว